เข้าไปเช็ค Facebook กันด่วนๆว่าโดนแอปแอบส่องแอบดูข้อมูลเราอยู่หรือเปล่านะครับ จะต้องเข้าไปดูเข้าไปตั้งค่าตรงไหน แถมวิธีลบเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งด้วยความที่ Facebook นะครับผมมันเปิดใช้งานมานานแล้วใครหลายๆคนก็เริ่มใช้งานมาตั้งแต่มี Facebook แรกๆนะครับซึ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราเวลาเข้าแอปต่างๆนะครับผมเลือกที่จะเอาตัวของ Facebook เนี่ยเป็นตัวล็อกอินในการเข้าใช้งานนะครับผมซึ่งเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยในการเอา Facebook เข้าไปล็อกอินนะครับมันมีการให้เราเนี่ยอนุญาตนะให้แอปต่างๆตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ด้วยนะครับผมและพอมันเข้าถึงนะครับสามารถเข้าถึงได้ทั้งข้อมูลที่เป็นสาธารณะและก็ข้อมูลที่ไม่เป็นสาธารณะได้ด้วยนะครับผมและวันดีมันดีคืนดีนะบางทีเราคิดว่าเราลบแอปตัวนั้นออกไปแล้วแหละนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมการเอา Facebook ไปผูกตรงนั้นเนี่ยมันยังมีบางแอปที่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับผมข้อมูลจาก Facebook นั้นได้อยู่แบบว่าตลอดเลยถึงแม้ว่าเราจะลบทิ้งมันไปนานมากๆแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการเช็คว่ามีแอปไหนบ้างนะครับผมที่เข้าถึงอยู่แล้วเราจะสามารถลบได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับวิธีการที่เราจะเข้าไปเช็คดูนะครับผมว่ามีแอปอะไรที่มันยังคงแอบส่องข้อมูลของเราอยู่แบบที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยคือให้เราไปที่ตัวของ Facebook นะครับผมเปิดขึ้นมาปุ๊บนะอันนี้จริงๆทำได้ทั้งในฝั่งของ iPhone แล้วก็ Android เลยนะครับอันนี้จะยก Android เข้ามาให้ดูนิดนึงแล้วกันนะให้ไปที่ขีด3ขีดนะครับผมฝั่ง Android จะอยู่ด้านบนฝั่งของ iPhone จะอยู่ด้านล่างนะครับไปที่ขีด3ขีด จากนั้นเลื่อนลงมานะครับผมจะเห็นว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับอันนี้อาจจะสลับกันเล็กน้อยนะถ้าเป็น iPhone ก็อาจจะขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนี่ก็ดูนะครับที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวจากนั้นกดนะฮะแล้วก็เลือกที่การตั้งค่านะครับผมนี่ได้หน้านี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับเลื่อนลงมาให้เจอคำว่าแอปและเว็บไซต์นะครับผมนี่แอปและเว็บไซต์สัญลักษณ์จะเป็นรูป ลูกศรซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยโดยจริงๆแล้วตรงนี้นะครับผมของบางคนนะของบางคนอาจจะยังไม่ขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอาจจะยังให้ล็อกอินใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับถ้าใครเป็นฝั่งของ iPhone อาจจะมีการให้ล็อกอิน1รอบก็ล็อกอินไปนะครับผมใส่รหัสผ่านอะไรก็ว่ากันไปจนมันได้หน้านี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งหน้านี้แหละฮะก็คือแอปและก็เว็บไซต์ต่างๆที่มันมีการเข้าถึงตัวของข้อมูล Facebook ของเราได้นะครับผมถ้าเอาง่ายๆมันคือแอปที่เราใช้ตัวของ Facebook ในการล็อกอินนั่นเองไม่ว่าจะเข้าใช้งานเป็นบนเว็บไซต์หรือว่าจะบนแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมถ้าเราเอาตัวของ Facebook ไปล็อกอินเนี่ยมันจะขึ้นโชว์มาเป็นแบบนี้ทุกอันเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละฮะซึ่งตรงนี้แหละประเด็นก็คือบางทีแอปนะครับที่เราอาจจะเผลอเอา Facebook ไปล็อกอินเนี่ยมันจะยังคงมีการนี่นะครับถ้ามันยังใช้งานกันอยู่นะมันจะขึ้นว่ากำลังใช้งาน ซึ่งถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์นั้นเนี่ยมันสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้อยู่เสมอๆด้วยนะครับผมรายละเอียดจะขึ้นมาเป็นแบบนี้สามารถเข้าถึงได้ข้อมูลทั้งสาธารณะแล้วก็ไม่สาธารณะเลยนะครับผมซึ่งก็ให้เรานะครับผมลองนะกดเพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนดูนะครับว่าแอปไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนที่โอเคเมื่อก่อนฉันเคยล็อกอินหรือจำไม่ได้ว่าล็อกอินตัวของแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บนี้ก็ตามนะครับแล้วมันขึ้นคำว่ากำลังใช้งานอยู่นะฮะอันนี้หาเลยนะครับผมนี่อย่างอันนี้โอ้โหดูโฟแชร์ไฟล์บางคนเนี่ยอาจจะเคยใช้มานานแล้วนะเดี๋ยวไอ้ปัดปัดดูไปก่อนลองลงไปแบบที่ล่างๆเลยนะครับผมยิ่งล่างๆลึกๆเนี่ยก็คือแบบว่าเราเคยใช้งานเมื่อนานมาแล้วนะครับปัดปัดลงไป ดูอย่างอันล่าสุดที่ไอเพิ่มไปเมื่อ14 พฤศจิกายนนะครับผมปี 2019 โอ้โหหมดอายุแล้วหมดอายุแล้วนะครับซึ่งไอ้คำว่าหมดอายุแล้วตรงนี้นะครับผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคือเมื่อก่อนมันเคยเข้าใช้งานอยู่นะครับแต่พอระยะเวลาหนึ่งแอปพลิเคชันมันอาจจะทำการตัดการล็อกอินตรงนั้นออกไปมันก็เลยกลายเป็นหมดอายุนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลตัวของ Facebook เราได้จนกว่าเราจะไปล็อกอินมันอีกรอบนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นว่ากำลังใช้งานแบบนี้นะฮะนี่โอ้โหแฮปปี้คนเลี้ยงหมูสมัย 2011 นะมันก็ยังอยู่นะครับและคำว่ากำลังใช้งานอยู่ด้วยนะไม่แน่ใจว่าอันนี้คือกำลังใช้งานด้วยอะไรนะครับมันแบบว่าถ้าหาตอนนี้ไม่น่าจะเล่นได้หรือถ้าเราอยากจะลบนะครับผมเจอแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะลบนะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยจากนั้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผมว่าเขาสามารถเข้าถึงชื่อรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็ให้เรากดทำการลบออกไปได้เลยนะครับผมกดลบอันนี้อนุญาตให้อะไรก็ว่ากันไปนะครับลบออกนะครับผมลบโพสต์หรือว่าวิดีโอเกี่ยวกับแฮปปี้คนเลี้ยงหมูออกด้วยไหมอันนี้ก็ลบไปเลยนะครับผมก็คือใดๆที่เป็นแฮปปี้คนเลี้ยงหมูแล้วมันเคยโพสต์หน้าไทม์ไลน์เป็นวิดีโอเป็นโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะสามารถให้มันลบออกได้หมดเลยนะครับ กดลบไปเลยฟิว ก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมซึ่งหลายๆคนบอกว่าลบทีละหลายๆแอปได้ไหมนะครับอาจจะบอกว่ายังลบทีละหลายๆแอปไม่ได้นะต้องค่อยๆมาปัดไล่ลบทีละแอปไปเรื่อยๆนะครับผมลองหาดูนะแล้วก็จำว่าเอ๊ะมันอยู่โซนไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ยอย่างอันเนี้ย pureapp.in.th คืออะไรไม่รู้นานมาแล้วเมื่อปี 2015 แล้วก็ลบไปได้เลยลบไปซะแค่นี้เลยนะครับผมก็ลองไปไล่ลบกันดูนะกับพวกแอปที่แบบว่าเราไม่คุ้นตานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ช่วยเสริมความปลอดภัยเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างแอปที่แบบว่าเคยเข้าใช้เพิ่มไปเมื่อปี 2012 อะไรแบบนี้ของ TI นะครับผมมันยังทำการเขาเรียกว่าไงกำลังใช้งานการล็อกอินตัวของ Facebook มันยังอยู่เลยซึ่งแอปตอนนี้มันลบไปไหนตอนไหนอยู่ในเครื่องไหนแบบเคยลบรีเซ็ตทิ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมโอ้โหมันก็ยังแบบว่าขึ้นคำว่ากำลังใช้งานอยู่นะครับผมอันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบทำไมไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วมันยังคงการล็อกอินแบบนี้อยู่นะครับผมพอทำการลบออกไปได้เนี่ยก็ถือว่าเสริมความปลอดภัยเราอีกสักนิดหนึ่งนะแต่อีกอันนึงอันไหนที่มันหมดอายุแล้วมันก็ถือว่ามันไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้จนกว่าที่เราจะไปต่อมันอีกครั้งอะไรแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมเผื่อมีใครที่แบบว่าเผลอไปเข้าแอปอะไรที่มันแปลกๆแอปที่เราไม่รู้จักแล้วมันขึ้นกำลังใช้งานอยู่นี่อันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่นได้รู้ได้ทราบกันด้วยนะครับผมเขาจะได้เอาไปปิดเอาไปลบอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้นะครับในทุกๆวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ